สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กลาง Chinatown นะครับ แล้ววันนี้เราจะมา รีวิวมาชิมร้านที่กำลังอยู่ในกระแสนะครับ ชื่อว่าร้าน The Noodle Inn ซึ่งเป็นร้านที่ทำแบบ เส้นก๋วยเตี๋ยวสดๆ แล้วก็ ทำกันในร้าน แล้วก็ลวกให้ลูกค้าทานเดี๋ยวนั้นเลย ซึ่งร้านนั้นก็จะไม่ใช่ร้านแบบนี้แน่นอน ไม่ใช่ร้าน Four Seasons หรือโกไมหรือร้าน ใดๆที่คุณรู้จักกันแบบปกติอยู่แล้ว แต่ร้านเนี่ย The Noodle Inn เนี่ยไม่ได้อยู่ใน ใจกลาง Chinatown แต่ว่าอยู่ฝั่งโซโห เราต้องข้ามถนน จาก Chinatown ตรงนี้ แค่เพียงประมาณ 2 นาที ก็ถึงแล้ว ครับแล้วเราก็มาอยู่หน้าร้าน Noodle Inn แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ประมาณเวลาประมาณ 5 โมง ซึ่งยังไม่ใช่เวลาทานข้าวโดยตรง ก็คือ ถ้าเป็น 6 โมงเย็นนี่คิวแบบนานมาก เพื่อนของผมเคยบอกว่าเขารอ เกือบ 2 ชั่วโมงบางทีถ้าเกิดมันพีคจัด แต่ว่าให้มาเลี่ยงเวลาเที่ยงตรง 6 โมงตรง ก็จะได้ คิวสั้นหน่อยจ้ะมาเดี๋ยวเรารอดูกัน ข้างใน ว่ามีอะไรน่าสนใจกันครับ เรียกว่ามาคนเดียวแล้วเขาก็เลยให้เข้ามานั่งที่บาร์ Thank you ชามใหญ่พอสมควรเลยแหละ แล้วก็ ปลา ข้าวครัว บรรยากาศในร้านครับ ร้านไม่ได้ใหญ่มาก มาดูเมนูรายการอาหารกัน ผมก็เพิ่งมาเคยทานครั้งแรกก็ไม่แน่ใจ อันนี้น่าเป็น signature Chili oil stew noodle แล้วก็เราก็สั่งท็อปปิ้งเพิ่มเข้าไป แล้วก็มี handmade wonton Cold noodle บะหมี่เย็นเหรอ Classic noodle soup คือถ้าเกิด classic noodle soup เราไม่ต้องเลือกท็อปปิ้งมันจะมาเอง ทำการตีเส้น และแล้วก๋วยเตี๋ยวเราก็มาถึงนะครับ เสิร์ฟมาเป็นแบบแห้ง เพราะผมเลือกตัวที่เป็น Biang Biang noodle นี่ฮะ แล้วเราก็เลือกท็อปปิ้งเป็น beef brisket topping ลงไป เขาก็จะเสิร์ฟมารอไม่นานครับ อาหารรอไม่นานเรียกว่า อาจจะมาคนเดียวนั่งที่บาร์แล้วเขาก็จะมี chili oil พริกน้ำมัน แล้วก็อันนี้เป็นชิโชหรือว่าน้ำส้ม ซีอิ๊วน้ำส้ม เขาบอกว่าอย่าใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินไป แต่ยังไงเราลองชิมกันก่อนเนาะ โอ้ จากที่สัมผัส texture หรือเนื้อของ เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย จะบอกเป็นเส้นบะหมี่ก็ไม่ใช่ เพราะว่าน่าจะไม่ใช่บะหมี่ไข่ ก็คือ เป็นเหนียวนุ่ม เส้นเหมือนเส้นใหญ่บ้านเรา แต่ว่ามีความยาว แล้วก็ นี่ฮะ เนื้อตุ๋น เป็นชิ้น ก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ทานง่าย แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมถั่วงอก แล้วก็ผักกาด เอาละงั้นขอตัวไปชิมก่อนนะครับ โอเค ทานเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ มารีวิวกัน รสชาติถือว่าใช้ได้ครับ แต่ว่าไม่ถึงกับอร่อยว้าว ก็โชคดีที่รอไม่นาน ก็เลยคิดว่าราคา ตัวบะหมี่เนี่ย ก็ประมาณ 13 ปอนด์ 50 ก็ถือว่าปกติไม่ได้แพง จนเกินไป ราคามาตรฐาน Thank you ใบเสร็จมาพอดี แล้วก็รสชาติเนี่ย เส้นเนี่ย เหนียวหนึบ นุ่ม กัดขาดไม่ยาก ทานง่าย รสชาติของตัวที่เป็นน้ำพริกที่ราดมาพริกน้ำมันเนี่ย จะมีความ เผ็ดเปรี้ยว เผ็ดน้อยๆ ไม่ได้เผ็ดแบบจ๋าจนกินไม่ได้นะเผ็ดน้อยๆ ยังสามารถใส่แบบ chili oil ที่เป็น ในถ้วยนี้ ได้อีก แล้วก็ แต่ไม่ควรใส่ที่โชว์แล้ว ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ถือว่าพริกเขาไม่เผ็ด แต่ว่ามีเปรี้ยวนำแล้วก็เค็มตามแล้วก็หวานไปปลายๆเรามาดูค่าเสียหายกัน นะครับ ก็ตกอยู่ที่ 18 ปอนด์จุด34 เพนเพราะว่ามี service charge นะฮะ บะหมี่ 12 ปอนด์จุด8แล้วก็เติมแล้วก็มีท็อปปิ้ง 3 ปอนด์ 50 ตามนี้รู้เรื่อง พอรวมราคาออกมาแล้วก็ถือว่าไม่ถูก เพราะว่าคนเดียวจานเดียว 18 ปอนด์ 34 เพนก็ถือว่าระดับบนแล้วนะ ก็ถือว่าค่อนข้างถ้าเกิด 20 ขึ้นนี่ก็คือแพงระดับแบบเข้าขั้นร้านอาหารแบบระดับภัตตาคารโรงแรม แต่นี่ก็ถือว่าแพงกว่าพวกบะหมี่เป็ด บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงอะไรเงี้ยที่ร้านข้างๆ มันจะอยู่ที่ประมาณ15 ปอนด์โอเค จบการรีวิว Noodle Inn ของโซโหที่อยู่ฝั่งตรงข้าม Chinatown เพียงเท่านี้ ถือว่ามาลองก็ไม่เสียหายครับ แต่ถือว่ามาลองต้องควรมาลองขนาดนั้นไหมอันนี้แล้วแต่คน ถ้าเคยลองแล้วเพราะว่าครั้งเดียวก็พอ bye bye เจอกันใหม่ สวัสดีครับ หลังจากทานเสร็จครับ ประมาณ5โมง40นาที ดูคิวข้างในร้านเต็มทั้งร้านแล้ว คิวนี้ก็น่าจะสักประมาณอย่างน้อยมีครึ่งชั่วโมงได้ แต่ถ้ามาหลัง6โมงนี่น่าจะมีเป็นชั่วโมงแน่ๆไปละ